สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Drive STP นะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ศูนย์ AMORN PRESTIGE รังสิตนะครับผม โดยวันนี้อยู่เจ้า สี่สามศูนย์ ไอ Coupe นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เราได้มี BMW Genius คนเดิมนะครับ พี่ตั้มนะครับ ขอเชิญพี่ตั้มนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
โอเคเราขอพูดก่อนนะครับว่าตอนที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี้อยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ โดยทางศูนย์บริการนะครับ ก็ได้มีการให้ใส่หน้ากากตลอดนะครับ ใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับในการเช็คอิน รวมไปถึงวัดอุณหภูมิด้วยนะครับผม กลับมาที่การรีวิวรถนะครับ พี่ตั้มครับ สี่สามศูนย์ ไอ คันนี้มีอะไรพิเศษบ้างครับ
โอเคครับตัวรถก็คือเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับสังเกตว่ากระจังหน้าใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อรับอากาศได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ลดแรงต้านอากาศด้วยนะครับกระจังหน้าจะเข้าไปรวมอยู่กับกันชนหน้าด้วยนะครับรับลมได้มากขึ้นตัวกระจังหน้าจะเปิดตลอดเลยเป็นแผงครับซึ่งข้างหน้าก็จะพบกับเซ็นเซอร์
ครับ
พี ดี ซี ด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นตัว
Stop and go นะครับ
โซน่าใช่ครับ
โอเคนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ จะตัวเจ้า สี่สามศูนย์ ตัวนี้ครับ ไฟหน้าเป็นแค่ แอล อี ดี ธรรมดานะครับ
เป็นบี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี ครับ
ครับผมรวมก็
แล้วก็ fog lamp เป็นแอลอี
fog lamp นะครับเป็น แอล อีดี
ดี
เหมือนกัน
ใช่ครับ มีแอร์
เซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเจ้าคันนี้
รอบคันพี ดี ซี รอบคัน
โอเคครับ อยากชมเครื่องไหมครับ เดี๋ยวเราให้ชมเครื่องนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เจ้า สี่สามศูนย์ ไอ นะครับ บอกก่อนว่าฝากระโปรงน้ำหนักเบามากนะครับ ทำจากอลูมิเนียมนะครับ
ก็คือทั้งชุดหน้านี้เลยครับเป็น front wing ด้วยครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ
เป็น สี่สูบ สองพัน ซีซี นะครับ เป็นเบนซิน
บี เอ็ม ดับเบิลยู Twin Power Turbo
ครับ โดยแรงม้าอยู่ที่ราวๆสองร้อยห้าสิบแปดแรงม้า
สองร้อยห้าสิบแปด
แรงบิด สี่ร้อยกว่านิวตันเมตรนะครับ
สี่ร้อย ครับผมศูนย์ถึงร้อยห้าวิ
พร้อมกับ อ่า โอเคครับ ศูนย์ถึงร้อยแค่ห้าวิ
ห้าวิ
เครื่อง สองพัน ศูนย์ถึงร้อย ห้า วินาทีนะครับ
ครับประหยัดน้ำมันสิบห้ากิโลลิตร
พอๆกับ รถสปอร์ต ครับ
อ่า
การใช้ก็ประหยัดนะครับ สามารถใช้ในเมืองหรือว่าใช้ทุกวันได้เลย
ใช้ทุกวันได้เลยใช่ครับ
เจ้าคันนี้ก็มากับเกียร์อะไรครับพี่ตั้มครับเกียร์
ตัวนี้จะมีสิ่ง ตัวนี้จะเป็นเกียร์แปด speed Sport Steptronic ครับแล้วก็เป็น Paddle Shift ด้วย
ครับผม
ครับแต่สิ่งที่พิเศษของตัวนี้ก็จะเป็น ชุด additional stiffening part ที่ใส่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเหล็กกันโคลงนั่นเองนะครับง่ายๆใช่
ที่ทำจากอลูมิเนียมนะครับ
ด้านหน้าข้างในนี้ก็จะมี power dome อันหนึ่งเพื่อกดด้านหน้า ข้างล่างก็จะมี
นี่ครับที่เห็นนะ
อยู่ในชุดปีกนกทั้งหมดเลยนะครับ ลิงก์คือลิงก์หลายจุดมากๆ รวมกับที่เป็น negative camber offset เพิ่มมากขึ้นทำให้รถคันนี้เกาะถนนมากขึ้น
ก็ ถือว่าคันนี้ครับเป็นเหมือนกับลูกของเจ้า เอ็ม แปด ก็ได้นะครับ
พูดง่ายๆเลย ถ้าไม่นับเครื่อง
ใช่ครับ
ไม่นับแชสซีไม่นับเกียร์
เดี๋ยวเรื่องของความสนุกในการขับขี่นะครับ
เป็นเอ็ม แปดเลย
เดี๋ยวเราจะมีการไปลองทดลองขับนะครับของเจ้าคันนี้นะครับผม
ได้ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันภายในนะครับ ของเจ้า สี่สามศูนย์ ไอ นะครับ นี่ครับมาถึงก็เห็นพวงมาลัยเลยนะครับ เป็นพวงมาลัย M Sport นะครับ
หุ้มหนังแท้ M Sport วัสดุนุ่มกระชับมือครับ
ครับ พร้อมกับ Paddle Shift นะครับ
ใช่ครับ High Speed Stop
แล้วก็ Adaptive Cruise Control
อ่า
นี่เป็นจอรวมใหม่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ลากเข้า
นี่ครับ iDrive เป็นขนาดเท่าไหร่ครับพี่ตั้ม
สิบจุดสองห้า ครับ ตัวนั้น สิบสองจุดสาม ครับ
เป็น ไอ พี อะไรครับ
เป็น เป็น ไอ ดี เจ็ด ครับ แล้วก็รองรับ
อ๋อ
ไอ พี เอนะครับ
ครับ
สั่งงานด้วยเสียง แล้วก็เอ่อรองรับระบบปฏิบัติการของ Apple iOS หรือว่า Android Auto ครบเลยนะครับ
อืม สามารถมี Apple CarPlay นะครับ
ใช่ มี Screen Mirroring ด้วย
อืม นี่ครับ พร้อมกับปุ่มนี้ครับ เป็นปุ่ม Assist นะครับ ของ บี เอ
Driving Assist แทนใช่ครับ
นี่ครับ กดเข้ามานะครับ เราจะดูว่าระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็คือการเวลาเบรกหน้าอัตโนมัติ เบรกหลังอัตโนมัติ
อ่าเตือนกันชนด้านหน้าด้านหลังอัตโนมัติเตือนด้านข้างด้วย
พร้อมกับว่าคันนี้ครับมี Blind Spot ด้วยนะครับ อยู่ที่กระจกข้างนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้มีภาษาไทยด้วยครับ เป็น ไอ ดี เจ็ด นะครับ
อื
เวอร์ชันล่าสุดละแผนที่ก็เป็น Professional ด้วยนะครับ
ม ครับผม เป็นทุกอย่างก็คือเป็นตัวใหม่หมดเลยนะครับ
ครบเลยใช่ ดูหรูหรา ครบครันเลยครับ
นี่ครับ พร้อมกับแท่น Wireless Charging นะครับ
Wireless Charging ครับ สะดวกสบาย
นี่ครับ
Ambient Light ครับ หกสี สิบเอ็ด รูปแบบ
ครับ แล้วนี่ครับ ตรงกลางนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่ๆใน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อืม นี่ครับ มีปุ่มบอกโหมดนะครับ ว่าโหมด Sport Comfort Eco Pro นะครับผม
ใช่ครับ Driving Experience Control เบรกมือครับ Auto Hold ครับ
ครับ
Start Stop ครับ แล้วก็ปิด Auto Start Stop ตัวนี้ก็คือ พี ดี ซี ครับ Park Distance Control
นี่ครับ
แล้วก็เป็น ดี เอส ซี ดี ที ซี
ครับ นี่ก็จะเป็นภายในนะครับ แล้วก็บอกก่อนนะครับว่าเราจะให้ดูด้านหลังก่อนครับ นี่ นี่ครับ นี่คือเบาะหนังเวอร์นัสกานะครับ จะมีความนุ่มหรูหรานะครับ ดูสปอร์ตนะครับผม ข้างหลังสามารถมี legroom นะครับ เยอะมากนะครับผม
เหยียดขาสบายเลย
ใช่ครับ แล้วก็เราต้องบอกก่อนว่านี่นะครับ เวลาเราจะคาด belt นะครับ เวลาเข้ามา เขาจะมีการเลื่อน belt เข้ามาครับให้เรานะครับ
Power Automatic Belt
ครับผม เพื่อให้เราสามารถหยิบ belt นะครับ
หยิบ
ได้อย่างง่ายดายขึ้นนะครับ
เครื่องได้ลูกปิดประตูก็จะ
นี่ครับ เราจะลองครับ ปิดประตูครับ นี่ครับจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ นี่ ครับผมแล้วก็ยังมีนี่นะครับเป็น Memory Seat นะครับสอง Memory นะครับ ปุ่มนะครับจะตกแต่งด้วยเป็นคล้ายๆกับวัสดุอลูมิเนียมใช่ไหมครับ ปุ่มก็จะไม่ไม่ลอกนะครับ เป็นไม่ใช่พลาสติกนะครับผม นี่ครับ วิธีการเข้าไปนั่งเบาะหลังนะครับ นี่ครับ มีตรงนี้ครับ
แล้วก็รอครับ
นี่เป็นไฟฟ้า
เบาะจะเดินหน้าไปให้ครับ
เบาะจะเดินหน้าเป็นไฟฟ้าให้ออโต้เลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่เบาะนั่งหลังนะครับ
แล้วก็ขึ้นมานั่งได้เลยครับ
อ่า นี่ครับ แล้วเราก็
แล้วก็ปิด
ปิดลงมา
แล้วก็ถอยหลังมาให้
ออโต้ เป็นไฟฟ้านะครับ
Comfort Entry ใช่ครับ มีแอร์หลังด้วยครับ
ว้ามีแอร์หลัง อ๋อ เป็นแยกโซนไหมครับ
แอร์เป็น three zone ครับใช่ครับ
อ๋อ มีที่ชาร์จ Type C ด้วยครับ
สองช่องเลยครับ
อืม นี่นั่งหลังนะครับ ก็
legroom เหลือไหม
legroom เหลือนะครับ
นะ เหลือเยอะๆเลย
นี่ โอ้แต่ headroom ก็พอได้อยู่นะครับ ถ้า
headroom ได้แต่ที่สำคัญนะคือเบาะเป็น individual seat มากขึ้นความนุ่มสบายของ Vernaska
อ๋อ แล้วถ้าสมมติมีตรงนี้ขึ้นมานี่ดูจะกระชับขึ้นนะครับเนี่ย
ใช่มันเป็นดูเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ
ครับ นี่ครับภายใน
จากรุ่นที่แล้วนะเครื่องส่งเครื่องเสียงโอเคเลย
ภายในก็จะดูมีความหรูหรา
การประกอบดู high-end ใช่ดูพรีเมียมดูหรูหรา
นะครับ นี่ครับ มีไฟตรงกลางนะครับ มองจากตรงนี้ก็จะเห็นซันรูฟนะครับ
ซันรูฟ อ่า
นี่ครับ
เปิดได้นะ
เป็นรถสปอร์ตนะครับ เปิดซันรูฟได้ด้วยนะครับ นี่ครับ
ที่วางแขนได้นะครับ
อ๋อมีช่องวางแก้วด้วยนะครับ
วางแก้วได้ ใช่ครับ
พับลงมาได้ด้วย
หยิบของได้ข้างหลัง
อ๋อ
โอ้ สะดวกสบายมากๆหรือได้จะมุดไปข้างหลัง
สามารถแบบพกของสัมภาระหรือว่า
ใช่
จะนั่งสี่คนแล้วจะพกไม้กอล์ฟยาวๆนะครับ
ก็ได้
ก็เอาเอาวันนี้ลงนะครับแล้วก็วางได้
ทะลุออกมาก็ได้ แต่
อ๋อ
เอาไม้กอทะลุมาเวลาเบรกแรงๆไม่หรือว่าเราพับฝั่งนี้ก็ได้ครับ
<laughs> ใช่ครับ
เราพับจากด้านหลังแล้วก็พับอันนี้มาให้มันติดเบรกเอ่อเบรกกับเบาะหน้าไว้
อ๋อ ใช่ครับ สามารถขนของได้เยอะนะครับสำหรับคันนี้
สบายมีไอโซฟิก ด้วยครับ
เบาะสำหรับเด็กนะครับ
แต่จะเป็นสองบวกสองนั่งตรงกลางมันก็จะ
อืม จะนูนๆหน่อย
นิดนึง
นะครับ โอเคนะ นี่ก็เป็นภายในคร่าวๆนะครับ ของเจ้า สี่สามศูนย์ ไอคันนี้ครับ
ใช่
โดยถ้าสมมติมองด้านข้างก็จะไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ เพราะว่ามีกระจกเหมือนกันโปร่ง
โปร่งสบายนะเขาดีไซน์ดีมากๆเลย
ทำให้ดูโปร่งนะครับ
ดูกว้าง
ดูความมองทางนี้ครับ ดูหรูหรานะครับ
เทียบกับคันข้างๆจะรู้สึก เนาะต่ำได้ความรู้สึกสปอร์ตเต็มๆเลย เพราะว่าเบาะถูกเซ็ตมาต่ำเบาะเป็นสปอร์ต
ถ้าดูแบบเผินๆนี่คิดว่าแบบรถแข่งได้เลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันดูดูหรูหราดูสปอร์ต
ที่หรูหรามากๆ ใช
แถมมี option นะครับ
่
เป็นรถแข่งที่มี option ในการใช้งานนะครับ นี่ครับวิธีออกก็เหมือนเดิมครับ
ง่ายมากๆ
นี่แล้วก็เขาจะเลื่อนบนไฟฟ้านะครับ ก็ออกได้อย่างสบายเลยนะครับ โอเคนะครับ มาต่อที่ด้านข้างของรถนะครับผม เริ่มจากที่ล้อก่อนเลยครับพี่ตั้ม
ครับผมล้อจะเป็น M Light Alloy Wheel ครับ ขนาด สิบเก้า ครับ ก็เป็น Bicolor ด้วยครับ
อืมเป็นสีดำตัดเงินนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ล้อจะเป็นล้อ
ก็
M ก็คือเบาพิเศษ จับคู่กับยาง Run Flat High Performance เก้าสิบสาม วาย ขนาดล้อหน้า แปด นิ้วนะครับ
ล้อล้อหลังแปดนิ้วครึ่งนะครับ
ใช่สองสองห้า สี่สิบ สิบเก้า ล้อหลัง สองห้าห้า สามห้า สิบเก้า
อืมพร้อมกับเบรกนะครับ เป็นเบรก M Sport นะครับ ขนาดสี่ pot นะครับ
เบรก M Sport สีน้ำเงินเลย สี่ pot แล้วก็จานใหญ่ใช่จะได้ความรู้สึกสปอร์ตเวลาเบรกนะครับ
หน้าสี่หลังสอง pot นะครับ ก็จะมีความหนึบยิ่งขึ้นนะครับ
เงียบมากๆ ใช่
แล้วพร้อมกับแบช M นะครับ ก็เห็นว่าเป็นการแต่ง M นะครับ จากโรงงานเลย
ใช่ครับ พอมาเจอกับด้านข้างเนี่ย ก็จะพบกับ ดี เอ็น เอ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Slender Pillar นะครับ
อืม
Short Overhang Long Wheelbase
ครับ
นะครับ แล้วก็ Long Door ประตูยาวให้ดูสง่างาม
แล้วประตูนี้เป็น frameless ด้วยนะครับ
แล้วก็เป็น Frameless นะ
นี่ดูจากประตูครับเป็น frameless ไร้ขอบนะครับ นี่นะครับผม จะเป็นการไร้ขอบแบบรถสปอร์ตเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
ประโยชน์ก็คือเวลาที่เราปิดเข้าไปใช่ไหมครับน้องนายต้องปิดดูปึ๊บ
อ๋อกระจกเขาจะเลื่อนลงก่อนนะครับ แล้วค่อยเลื่อนขึ้น
เพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่ออะไรครับ
เพื่อลดแรงอัดอากาศ เพื่อให้คนข้างในหูไม่อื้อเวลาเราปิดประตูแรงๆ
อืม ครับ อ๋อ คือเขาใส่ใจนะฮะ
ใส่ใจรายละเอียดให้ดูเป็นพรีเมียมขึ้นมานะครับ ตัวหลังคาต่อกันที่หลังคาจะเห็นว่าเป็น sloping line มากขึ้นนะครับ เพื่อให้รถคันนี้ดูเป็น sport coupe ที่แท้จริง มีชุดโป่งหลังนะครับ หรือว่า rear wing ที่มีขนาดใหญ่มากๆ ทุกเส้นสายถูกออกแบบให้พิถีพิถันมีรายละเอียดใช่คือ
เหมือนรถ M เลยครับ
standard บี เอ็ม ดับเบิลยู กลายเป็น M ทันทีแล้วด้วยชุดโป่งอันนี้นะครับ
ครับ ดูครับ แล้วก็
ล้อหลังใหญ่ขึ้น แปดนิ้วครึ่ง
ล้อหลังก็เป็นแปดนิ้วครึ่ง
ครับ
รวมไปถึงตรงนี้ครับ จะมีกระจกด้านหลังนะครับ ที่เห็นก็คือจะเป็นสำหรับที่นั่งแถวหลังนะครับ ทำให้ดูโปร่ง นะครับ
ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยน้องไดเราเรียกว่า
ครับ
Hofmeister Kink เสา C เราจะออกแบบเป็นรูปตัว C บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกคันจะเสา
อ๋อครับ
C จะเป็นรูปตัว C หมดเลย เพื่อทำให้ข้างในดูโปร่งสบาย
ครับ
ลดจุดบอด
อ๋อ ทำให้ดูโปร่งไปเลยนะครับ
แล้วก็ดูสปอร์ต หลายอย่างใช่
มันจะดู
น้องเมื่อกี้นั่งข้างในดูสบาย
ดูขึ้น ใช่ครับ โอเคครับเรามาต่อที่ด้านท้ายรถนะครับของเจ้า สี่สามศูนย์ ไอ นะครับ เห็นแบบใช่ไหมครับ สี่สามศูนย์ ไอ นะครับ โอเคครับ ไฟท้ายเป็นไฟแบบ L shape ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็น L shape light bar เป็น smoke ด้วยนะครับ ก็คือพื้นที่ด้านท้ายเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น เราก็เลยเน้นเส้นสายให้มันดูกว้างมากขึ้นตัวรถจะดู
มองจากด้านข้างก็เห็นนะครับ
กว้างใหญ่ใช่ครับ
พร้อมกับนี่ครับ
แล้วก็จะเป็นกันชนท้าย M Aerodynamic มี diffuser ให้ครับ แล้วก็มีท่อ ไอ ซี อาร์
เป็นปลายท่อคู่นะครับ
สองด้านเป็นกลมใช่ครับ
ดูสปอร์ตดูดันนะครับ diffuser เป็นอย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับ
จากโรงงานเลยนะครับผม
ตัว diffuser ที่เป็นสีดำเนี่ยครับ ก็จะรับกับตัว Air Breather ที่ลิงก์กับด้านหน้าที่เป็นแนวตั้ง
ครับ
ดีไซน์แนวตั้งให้เพิ่มดูโปร่งดูมีช่องมากขึ้นครับดูดุดัน
ถ้ามองจากด้านท้ายจริงๆจะดูกว้างนะครับ
ใช่ดูกว้างมากขึ้น
นี่ครับ แล้วก็จะมีการซ่อนกล้องนะครับไว้ที่ตานะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ
กล้องหลังเป็นตำแหน่งของกล้องหลังจะอยู่ที่โลโก้จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะเห็นเป็นมุมดั้งได้ด้วย
งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เก็บสัมภาระนะครับ ด้านท้ายนะครับ นี่ครับ สามารถเตะเปิดเตะปิดไฟฟ้านะครับ
เตะเปิดปิดได้ใช่ครับ เตะเปิดปิดได้ แล้วก็พับเบาะได้นะครับ
นี่
อ่าลงไหนลงกด
นี่ครับ สามารถจุสัมภาระได้เยอะมากเลยนะครับ ใส่กระเป๋ากอล์ฟได้สองใบ
สองใบสามใบสบายเลย
สบายๆ ใครที่จะซื้อไปสำหรับขนของไปเที่ยวระยะยาวๆ หลายๆวันก็สามารถจุได้สบายนะครับ นี่นะครับ พร้อมกับนี่ปุ่มสามารถกดปิดไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าเตะปิดไฟฟ้าก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ ง่ายๆเลยครับ เตะปิดเวลาเราถือสัมภาระนะครับ เราก็สามารถปิดได้อย่างสบายๆเลยนะครับผม ตอนนี้ครับเราอยู่ในเจ้าซีรีส์ สี่สามศูนย์ ไอ นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม ให้ดูความสวยงามภายในนะครับ นี่มี Wireless Charge นะครับ อืม เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังเวอร์นัสกานะครับ
เวอร์นัสกาครับ นุ่มมากเลย
ครับ นะเดี๋ยววันนี้ครับจะให้พี่ตั้มพา test drive นะครับ อ่า ถ้าคันนี้นะครับ อันนี้เปิดกี่โมงอ่ะ ทางนี้เปิดกี่โมง ขึ้นลูกระนาดนุ่มๆเลยนะครับ
นุ่มไหมครับ
ด้วยความที่คันนี้ครับ มีเหล็กกันโคลงนะครับ ที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ ของห้องเครื่องเยอะมากเลยใช่ไหมครับพี่ตั้มครับ
ใช่ครับ หลายจุดครับ เป็น power dome เลยครับ เป็น additional stiffening part ที่รุ่นนี้ตั้งใจใส่เข้ามาพิเศษให้คมขึ้นครับล้อหน้าก็ปรับ negative camber ให้มากขึ้นครับ
ครับโดยที่เหล็กกันโคลงครับทำจากอลูมิเนียมนะครับผมจึงมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงคงทนนะครับทำให้รถเนี่ยนิ่งมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ฝากระโปรงนะครับ front wing นะครับปีกหน้า ทำจากอลูมิเนียมด้วยลดไป สิบห้า กิโลจากรุ่นเก่าครับ
โดยคันนี้ก็จะมีความแชสซีความกว้างของแชสซีมากกว่าเดิมนะครับ
กว้างกว่ายาวกว่ายาวกว้างขึ้น ครับนุ่มมากขึ้น
ใช่
แต่คล่องตัว
ครับ
ว่าโช้คองโช้คอัพ fine tune ให้ใหม่นะครับ
ต้องอธิบายเป็นรหัสของเจ้าคันนี้ครับ คือที่มีรหัสเป็น สี่สามศูนย์ ไอ เนื่องจากว่า ความที่สมัยก่อนนะครับ รหัส สามสิบ ต้องเป็นเครื่อง
หกสูบ
หก สูบนะครับ
สามพัน
สามพัน แต่ว่าโดยเจ้าคันนี้นะครับ ใช้เครื่องแค่ สองพัน สี่ สูบ แต่มีแรงม้าเทียบเท่ากับเครื่อง สามพัน คือ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับ
ใช่ครับ
โดยแรงบิดอยู่ราวๆ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับผม
ใช่ครับมาตั้งแต่รอบพันห้าร้อยรอบครับ
ครับ
ปึ๊บ
นี่ โอ้
paddle shift ให้
ดูนะครับ โอ้โหเร่งเร็วมากเลยนะครับ
เห็นไหม
โอ้เป็นเครื่อง สองพัน ที่ มี เสียงลั่นเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้นิ่งมากนะครับ
อืมแต่ว่าท้ายไวนะ
แบบ ใช่ครับ
ท้ายไวเพราะว่าแรงบิดขนาดนี้ล้อหลังแปดนิ้วครึ่งผมว่า เจอฝุ่นเจอทรายนิดเดียวคือแบบกลับรถเลย
โอ้แต่แต่ถือว่ามัน understeer แค่นิดเดียวเองครับ
ใช่เพราะว่า มอ negative camber ครับ
ครับ
เซตให้มัน มากขึ้น
มีความนิ่งมากนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้า สี่สามศูนย์ ไอ Coupe คันนี้นะครับพร้อมกับการทดลองขับนะครับ รวมไปถึง โชว์ understeer นะครับ กับลองโยกซ้ายโยกขวานะครับ โดยพี่ตั้มนะครับ ก็ ผมต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีใครที่ทำได้แบบนี้นะครับ ต้องมีประสบการณ์นะครับผม ในการที่ควบคุมรถให้นิ่งแบบพี่ตั้มได้ครับ ต้องมีการฝึกฝนนะครับ อย่าไปทำเองเด็ดขาดนะครับ โดยวันนี้ครับใครสนใจรถนะครับ สี่สามศูนย์ ไอ นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ AMORN PRESTIGE ได้เลยครับ ทั้งสองสาขาทั้งรัชดาแล้วก็รังสิตนะครับผม วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ